คนเราเมื่อเกิดมานั้น เราจะเห็นว่าต่างกันด้วยยศโคตรชาติวรรณะตระกูล มีความประพฤติแตกต่างกันไปตามสภาพ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ของของคน ให้เลวดีและปราณีต สาเหตุแห่งการเกิดกรรมนี่เกิดจากกิเลสพาให้ใจเศร้าหมองเป็นอันดับแรก เมื่อใจเศร้าหมองเป็นอันดับแรกก็เกิดการสร้างกรรม อย่างเช่นว่าใจ คิดอยากจะได้ของ ไม่มีเงินทองก็ขโมยเอา อย่างนี้แหละเรียกว่า กิเลสเกิดแล้วก็สร้างกรรม ผลที่สุดวิบากก็ตามมาในกรรมนั้นก็คือว่าผลที่ติดตามมา ก็ ถูกจับได้ติดคุกติดตารางหรืออย่างน้อยก็หนีหัวซุกหัวซุนหาความสงบไม่ได้ กิเลสกรรมวิบากจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ในใจของคนเรานี่ พระศาสนาสอนให้รู้จักเรื่องของการที่ใจเราเศร้าหมอง จิตเดิมพุทธเจ้าแสดงไว้ปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมนั่นผ่องใสอยู่แล้ว อุปมาเหมือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่เขาฉายแสงอยู่ตลอดเวลา แต่เวลาวันใดมีหมอกมีควัน มีอสุรินทราหูมีเมฆ มาปิดกั้นไว้เยอะๆแสงแดดไม่ทะลุลงจากฟ้า มาสู่ดิน เราก็เรียกว่าวันนี้ไม่มีแสงแดด แต่จริงๆแล้วแสงแดดนั้น ก็มีอยู่ตามเดิมเพียงแต่ว่า ถูกเมฆหมอกควันอสินอสุรินทราหูปิดบังไว้เท่านั้นเอง จึงได้เรียกว่าถูกปิดกั้นไว้ด้วยแมหมอกควันก็เหมือนกิเลส กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาในใจคนเราเนี่ย เมื่อถูกสิ่งเหล่านี้กั้นไว้ในใจ ใจเนี่ยหมดความเศร้าหมดหมดความงามจึงเศร้าหมองเหมือนพระอาทิตย์ถูกเมฆหมอกควันอสุรินทราหูปิดไว้ เราขึ้นไปบนฟ้าขึ้นเครื่องบินแสงแดดก็ยังส่องเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานว่าจิตคนเรานี่เศร้าหมองไปเพราะอำนาจแห่งกิเลส สิ่งที่เข้ามากระทบใจ แล้วใจนั้นเศร้าหมอง พุทธเจ้าจึงตรัสว่า อาคันตุกะ ที่มาทำให้จิตใจหม่นหมองไปไม่ผ่องใส ปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> จิตเดิมนั้นประภัสสรอาคันตุเกเสหิ เพราะมีอาคันตุกะ คือกิเลสนี่แหละจรเข้ามา จึงทำให้ใจคนเราเศร้าหมอง เมื่อใจเศร้าหมองไปนี่ อยากได้อยากมีอยากเป็นกิเลสตัณหาพาเกิด คนก็อยากได้อยากมีอยากเป็น จมอยู่กับสิ่งนี้ ทุกคนในโลกจมก็อยู่สิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหานี่ ออกยาก จิตจึงเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา ยิ่งคนคิด โลภมากเนี่ย เขาก็จะโลภเอาแต่อยากมีอยากได้อยากเป็น เขาโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่เขาอยากได้ อยากไม่รู้จบอยากไม่รู้สิ้น ก็จึงยากที่จะดับความขุ่นมัวในใจลงได้ จิตจึงไม่ผ่องใส <coughs> เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าท่านถึงว่า จิตเดิมผ่องใสดีอยู่แล้ว แต่อาศัยที่กิเลสเข้ามาใจเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความสะอาดของใจสว่างของใจนี่ต้องรู้จักข้อนี้ในธรรม เพื่อที่จะทำให้ใจของเรานั้นสะอาด พุทธเจ้าสอนบันไดสามขั้นของจิตว่า ข้อที่หนึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเอตังพุทธานุสาสนัง ข้อที่หนึ่งพุทธเจ้าสอนให้เราเว้นจากบาป อันนี้เป็นคำสอนตรงๆง่ายๆคำว่าบาปนี่ปะปะแปลว่าดำ บาปเนี่ยแปลว่าดำหมายถึงใจนั่นแหละดำ หมายถึงใจนั่นแหละเศร้าหมองไป บาปนี่เวลามันเกิดแล้ว <coughs> มันทำให้คิดว้าวุ่นไปหมด คิดอยากได้อยากมีอยากเป็นว้าวุ่นไปหมด เวลามัน เกิดขึ้นแล้วเนี่ยใจไม่สงบ อย่างเช่นความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา สิ่งเหล่านี้แหละถ้ามันเกิดขึ้นในใจแล้วทำใจตัวเองนี่แหละไม่ให้มีความสุข จึงได้ชื่อว่าบาปเพราะมันเป็นต้นรากของความ เศร้าหมองของใจ พุทธเจ้า สอนให้เราละออกจากความโลภความโกรธความหลงนี่ ให้รู้จักพอดี โดยใช้ธรรมในข้อสันโดษไม่ใช่ว่า สันตุถีหรือสันโดษชีวิตเราถ้าเรารู้จักพอนี่ จะเป็นชีวิตที่ มีความสุขความสบายที่สุด ไม่ต้องไปดิ้นรนต่ออะไรมากมาย เราพอใจในสิ่งที่เรามีพอใจในสิ่งที่เราเป็นเราพอใจในสิ่งที่เราได้ ถ้าเราพอใจอย่างนี้เราจะมีความสุขที่สุด คนเรานี่ ถ้าหากว่าตาได้เห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสใจได้รับอารมณ์เนี่ย มันเกิดความกระตุ้นอยากเหมือนคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเห็น รูปของสิ่งของ รสของอาหารกลิ่น อาหาร หรือกลิ่นอื่นๆสัมผัสอารมณ์ที่ต้องการเนี่ย บางทีเนี่ยมันปรุงแต่ง อยากจะให้ดังใจ เขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างใจตน แต่มันก็ไม่เหมือนใจตน คือมันรู้จักว่า สภาพที่มันเกิดขึ้นมันรู้เสื่อมได้ไม่เหมือนใจ จะให้มันอยู่กับใจตลอดอย่างสมมุติความสุข อยากจะให้ใจในสุขสุขมีเงิน เดี๋ยวเดียวเท่านั้น เดี๋ยวก็ไปหาอีกหมดก็ไปหาอีก สุขมีเงินก็สุขไม่เที่ยง มีของใช้ก็ไม่เที่ยง เสื้อผ้าอาภรณ์ มีชุดนี้นุ่งเก่าไปแล้วก็เศร้าหมองก็ไม่ชอบอีกแหละ แม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราครองถ้าเราเข้าใจชีวิตนะ คำว่าสันโดษความรู้จักพอนี่ ถ้าเรา ทำใจของเราให้รู้จัก ความสงบได้ ใช้เท่าที่หน้าที่ตามมีอย่างสมมติพระ ญาติโยมเอาอย่างของพระไปใช้ก็ได้ ผ้าจีวรสามผืน งานทุกงานก็ผืนนี่แหละ ทุกวันทุกวันนุ่งใช้ก็ผืนนี่แหละห่มก็ผืนนี่ ถ้าหนาวมาก็ซ้อนเอาผ้าสังกติมาซ้อน ก็นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนชีวิตเรียบง่ายให้กับพระ ถ้าโยมเอาไปใช้ก็ดีเนาะ โยมเอาไปใช้มีไม่ต้องมาเสื้อเสื้อผ้าเต็มตู้ เสื้อผ้าเต็มตู้นุ่งมาวัดเนี่ยมันนุ่งได้ชุดเดียวแหละ นุ่งได้ชุดเดียวอย่าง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 ดีก็สองผืนซ้อนกัน ก็แค่นี้แหละ เหลือนั่นเราก็นุ่งไม่ได้มันก็อยู่ในตู้นั่นแหละ พอมันอยู่ในตู้ ก็คืออยู่ในตู้ มีบ้านสี่ห้าหลัง ก็นอนอยู่อาศัยได้หลังเดียว มีรถสิบคัน ขับก็ขับได้คันเดียวไม่ได้ขับมาสิบคันหรอก มีแหวนสิบวงก็ใส่มาได้วงเดียวหรือไม่เกินสองวง เกินนั่นเขาก็จะหาว่าประสาทอีกแหละ คิดเอาเถอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เรา นึกถึงความเป็นจริงว่าเออ ชีวิตคนเราถ้ารู้จักความสันโดษธรรมะเนี่ยอย่างเราเข้าวัดเรารู้จักพอ <coughs> บางคนเนี่ยอาตมาเห็นดิ้นรนกันแทบตาย โอ้ เคยเลิกเป็นคนเคยรวย ที่สุดมาก็ไม่ได้อะไรสละกลายเป็นชีวิตเป็นหนี้เป็นสินอีกอาตมาก็สงสาร เห็นแล้วก็สงสารว่าเออชีวิตเนาะ <coughs> แต่ละคนแต่ละท่านก็มีของใครของมันแท้ๆบางคนก็เกิดมาใช้ชีวิต กับยังบวกหนี้เข้าไปอีกบวกภาระเข้าไปอีก มันก็เกิดจากความโลภนี่แหละญาติโยมไม่รู้จบไม่รู้สิ้น แก้ไขกันยังไง ก็ไม่จบเพราะความโลภของมนุษย์มันมีอยู่ ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาเหล่านี้แหละ สู้เรามีแล้วเรารู้จักค่อยๆใช้ อย่างสมมติพุทธเจ้าท่านสอน หลักของการใช้เงินเนี่ยหลักของการอยู่ครองเรือนหลักของการอยู่กับโลก ท่านสอนว่า ทรัพย์ที่เราได้มาหนึ่ง ฝังดินสองทิ้งน้ำ สามใช้หนี้เก่าสี่ใช้หนี้ใหม่ หนึ่งฝังดิน ก็ ทรัพย์ที่มันฝังดินนี่ก็เอา เก็บรักษาไว้ใช้ในเวลาที่เป็นประโยชน์ อย่างสมมติเราได้มาร้อยก็แบ่งไว้สักยี่สิบสามสิบอันนี้เกิดฉุกเฉินมาก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้ใช้ เรียกว่าฝังดิน ทิ้งน้ำ ทิ้งน้ำนี่ก็เอามาใช้มากินนี่แหละ เอามาใช้เอามากิน ใช้หนี้เก่าก็เลี้ยงพ่อใช้หนี้ใหม่ก็ดูแลบุตรภรรยา ที่นี่คือ โบราณท่านสอนกันไว้อย่างนี้ ถ้าใครปฏิบัติตามหลักของศีลธรรม ไม่ทะเยอทะยานเกินชีวิตก็จะไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย แต่ที่นี่มันอย่างว่าเนี่ยจิตคนเนี่ยมันทะยานอย่างนี้แหละ ตอนที่มันทะยานไปเนี่ย มันเกิด เหตุการณ์ที่ทำให้อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากแข่งขัน อาตมาก็เห็นเขาแต่ละคนแต่ละชีวิต ต้องมาดิ้นรนกันอยู่ในโลกเพราะทรัพย์สินสมบัติพระสถาน หาตลอดชีวิตก็หายังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว บางคนจนสิ้นเนื้อประดาตัว นี่คือสิ่งที่มันมีอยู่ในโลก ไอ้คนที่หาได้ก็ไม่รู้จักพออีก ได้สิบจะเอาร้อยอะไรร้อยจะเอาพันได้พันจะเอาหมื่นเอาแสนเอาล้าน อย่างนี้แหละ ก็ไม่จบอีก ถามว่ามันจะไปจบตรงไหนเนาะ ทรัพย์สินสลิงคารที่เราหากันมาอยู่ทุกวันนี้ หามาไว้เพื่ออะไร หามาไว้กินไว้ใช้นะ พอกินแล้วสบายแล้วอาตมาว่าอย่างคนเนี่ย ลืมตัว ได้เงินมาง่ายกินง่ายใช้ง่าย บำรุง อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ที่สุดมา <coughs> สู้เราใช้ชีวิตถีของธรรมะไม่ได้ผ้าสามผืนฉันมื้อเดียว อย่างชีวิตพระ มักน้อยสันโดษอยู่ตามวินัยของพระพุทธเจ้าที่สอนให้อยู่ อย่างนี้ก็อยู่ได้แล้วไม่เห็นเดือดร้อนอะไร อันนี้ก็ เป็นลักษณะที่พุทธเจ้าท่านสอนวิชาเรียบง่ายที่สุด ถ้าโยมเอาไปใช้ในชีวิตโยมไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร เรานี่ ทุกคนมีนี่หน้าที่สละอยู่แล้ว ถึงไม่สละธรรมชาติมันกำจัดเอง <coughs> ยังไงหลวงพ่อเอาคิดดู เราเกิดมาเนี่ยต้องมีหน้าที่สละ ถ้าลองเก็บมาไว้เนี่ยเป็นภาระหมด อย่างแม้แต่ทรัพย์ เก็บเอาตัวเราเองไว้ สังขารขันธ์ห้านี่เอาไว้กินไว้เที่ยวไว้ดูไว้ชม เอาไว้ไปโน่นไปนี่ ที่สุดมาเนี่ยธรรมชาติเขาก็บอกว่าจะเอาคืนนะอย่างเงี้ย สมมติว่า แปดสิบอย่างเงี้ย แปดสิบจะเอาคืนแล้วเก้าสิบก็ไม่เกิน เกินไปก็ลำบากแล้วจะเอาคืนแล้วนะ บางคนไม่เตรียมตัวเลยไม่ได้เตรียมใจในการจาก ในการที่ธรรมชาติเขาจะเอาคืน เขาให้มาอยู่ในโลกบางคนนี่เป็นหนุ่มเป็นสาวนึกว่าไม่เป็นอะไรที่ไหนได้ ตายไป หายจ้อยไปเลยแวบเดียวรถอุบัติเหตุเกิดขึ้นตายเลย หรือเกิดโน่นนั่นนี่ตายไปเลยอย่างเนี้ยไม่ทันได้สั่งได้ลาอะไรสักอย่าง คือชีวิตไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยที่ว่าพุทธเจ้าบอกว่าประมาทแล้ว เป็นคนประมาทแล้วไม่รู้จักที่จะ ประพฤติปฏิบัติต่อจิตของตนว่าจะทำจิตของตนยังไงอย่างสมมติการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะเห็นว่าหนึ่งทำให้ใจสงบพุทธเจ้าสอนว่าหนึ่งเว้นบาปแล้วสอง กุศลสูปสัมปทาให้มันสร้างกุศล อย่างสมมติกุศลเนี่ยอย่างสมมติอถวายภัตตาหารเนี่ย ผ้าผ่อนท่อนสบาย ญาติโยมคิดว่า มันไปด้วยอาหารอย่างนี้หรือ อาหารพวกนี้มันไม่ใช่ว่าลอยขึ้นไปอยู่รอเราอยู่บนฟ้าไม่ใช่อย่างนั้น มันติดอยู่ที่ใจเรานี่ มันติดอยู่ที่ใจเรามันรู้ที่ใจเรานี่ มันติดที่ใจเรามันรู้ที่ใจเราว่าเราได้เคยทำไว้อย่างสมมติ เราถวายแกงถวายข้าว ถวายผลไม้ถวายผ้า นี่เราถวาย <coughs> เราเป็นผู้จำเองแหละสัญญาความจำได้หมายรู้เราจำไว้ เหมือนเดียวกันนี่เราเรียกว่า เราทำบุญ ตรงกันข้ามถ้าเราลองทำบาปสิ ลองทำบาปสิอย่างสมมติเราไปฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย นึกถึงบาปที่เราฆ่าสัตว์เนี่ยอย่างสมมติ ปลามันมีลูกเอาแม่มันมากินซะ ไก่มันเลี้ยงลูกเอาแม่มันมากินซะอย่างเนี้ยอย่างเรื่อง ดาวไก่ดาวลูกไก่ ที่ เป็นเรื่องนิทานมีเพลงร้อง <coughs> สองผัวเมียเห็นพระธุดงค์มาบิณฑบาต เห็นพระธุดงค์มาบิณฑบาต ไม่รู้จะเอาอะไรมาแกงกินถวายพระก็นึกถึงไก่ เอาแม่มันมาฆ่า พอแม่มาฆ่าลูกมันเห็นว่าแม่มันตาย โดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไปเลยเนี่ยไก่ก็ใจเด็ดเหมือนกันเกิดเป็นดาวลูกไก่เห็นไหม ก็เป็นตำนานเล่าไว้ นี่คือสิ่งที่ เราคิดแล้วว่าถ้าทำบาปใจมันก็เศร้าหมอง อย่างสมมติเราเห็นเนี่ยพ่อ แม่เนี่ยถูกลูกฆ่าเนี่ย มีทุกวันเดี๋ยวนี้มีทุกวัน โอ้เป็นจะเป็นข่าวเกือบทุกวันเลยได้เห็น เออชีวิตมานั่งคิดนี่เนาะคนเรามันจะเอาอะไรกันแน่ในชีวิตศีลธรรมไม่มีแล้ว ศีลธรรมไม่เอาจิตใจมาอยู่กับ ความดีแล้วความกตัญญู สิ่งที่เราควรจะเอาบุญในชีวิตไม่เอาแล้วไปเอาบาปซะนี่เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วคนที่ทำบาปเนี่ย มันไม่ตามไปหรือเพราะมันอยู่ในสัญญาคนมันความจำได้หมายรู้ ว่าตัวเองสั่งให้ทำอะไรจิตเป็นผู้ทำ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ด่าขโมย ประพฤติผิดในกามกล่าวเท็จกินเหล้าเมายา สิ่งเหล่านี้แหละที่มันจดจำอยู่ในจิตใจของตัวเอง เพราะนั้นพุทธเจ้าจึงว่าให้มาสร้างบุญแทนบาป สัพพปาปัสสะกรณังพึงเว้นจากการทำบาปทั้งปวง ถ้าทำได้ดีข้อที่หนึ่ง กุศลสูปสัมปทาถึงพร้อมด้วยการหมั่นสร้างกุศลเป็นนิจนี่ข้อที่สอง สร้างสมกุศลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราทำทุกวัน เราทำจิตใจของเราทุกวัน สร้างทานบารมีศีลภาวนาของเรา สะสมเอาทีละหน่อยทีละหน่อย ภาวนาไปเพื่ออะไร เพื่อให้ใจเราเนี่ยสงบ อย่างน้อยที่สุดก็สละออกระดับหนึ่ง สละอะไรสละความโลภสละความโกรธความเกลียดอิจฉาริษยา ถ้าเราสละออกสิ่งเหล่านี้ก็ดีขึ้นสำหรับใจ ใจมันก็จะเริ่มดีขึ้น ทำทำให้จิตสงบแล้วมันจะไปไหนต่อหลวงพ่อเนี่ยพระศาสนา จิตที่สงบน่ะมันจะเกิดปัญญา ปัญญาที่เห็นอะไร ถึงจะเรียกว่าสงบ ปัญญาที่เห็นจิตของเรานะไม่ดิ้นรน ทุกครั้งเนี่ยที่เราดิ้นรนกันทุกวันนี่เนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย ถามว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกข์ จิตดิ้นรนเนี่ยไม่ใช่สุขนะ อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากเป็นโน่นเป็นนี่อย่างสมมติอย่างที่พูดเมื่อกี้ มีบ้านสิบหลังมีรถร้อยคันมีแหวนร้อยวงมีเสื้อผ้าเต็มตู้มีเงินเยอะแยะตายไปแล้ว ได้เอาไปไหม ไม่ได้สักคน เพราะฉะนั้นหาให้พอดีอยู่พอดีกินพอดีใช้พอดีเป็นพอดี อย่างนี้จะดีกว่าชีวิตเพราะเราไม่ต้องดิ้นรนเสาะแสวงหาให้มากเกิน จะสะสมไปก็สะสมก็สะสมให้รู้จักว่าเออชีวิตเราเนี่ยต้องเตรียมใจอีกส่วนหนึ่งว่า สักวันหนึ่งเราก็จะต้องจากสิ่งเหล่านี้ อยู่ที่ไหนที่ไหนมันก็มีชีวิตอย่างนี้แหละเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันคนรวยก็ตายไม่ใช่ว่าคนรวยไม่ตาย คนมียศก็ตายไม่ใช่ว่าคนมียศไม่ตาย คนจนก็ตายไม่ใช่ว่าคนจนไม่ตาย มันก็ตายเหมือนกันหมดแหละ ทุกสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตภายหลังความตาย ทุกคนไม่เอาอะไรไปไม่ได้สักคน เนี่ยเราลองมาคิดดูดิ บางคนเกิดมาเนี่ย มียศพร้อมมีทรัพย์สมบัติพร้อมมีคุณธรรมอะไรหลายอย่างพร้อมเออไปฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยโยมว่า ไปโดดตึกตายซะมี อย่างนี้ก็มีไปปืนยิงตัวตายก็มีแขวนคอตายก็มี เออแปลก ก็นี่แหละถามว่า คนที่มัน ไปฆ่าตัวตายเนี่ย อะไรก็พร้อมทำไมต้องไปฆ่าคอตายเพราะอารมณ์เนี่ยแหละ ยึดแต่สุขอยากจะได้สุขแต่ไม่ได้ตามใจหวังก็เป็นทุกข์พอเกิดอารมณ์ทุกข์ก็เดือดร้อนอย่างนี้แหละ เพราะนั้นความพอดีเนี่ยถ้าเรานำมาใช้ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ก็พอดีมีพอดีเป็นพอดีกินพอดีใช้พอดีทำพอดีถ้าเราได้ใช้ใช้หลักของสันโดษมาใช้ในชีวิตรู้จักธรรมะแต่เนิ่นๆนะ เราจะไม่ดิ้นรนนะ เราใช้ชีวิตแบบสัจธรรมของพระพุทธเจ้าสอนเราจะดำเนินชีวิตของเราได้อย่างสงบสันติ ไม่ต้องไปแข่งขันไม่ต้องมามัวเมาเพลิดเพลินเล่นอยู่กับโลก โลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ชวนให้หลงด้วยกิเลสตัณหา เพราะนั้นน่ะถ้าเราเข้าใจเสื้อผ้ามีเพียงปีกบัง ร่างกายของเรากันยุงกันแดดกันลมกันฝนกันความอุจาดของร่างกายแค่นี้เอง ที่อยู่อาศัยก็พอให้ได้หลับได้นอน รถลาก็พาให้เราเดินไป เท่านี้ไม่มีอะไรลี ชีวิตที่เราควรจะแสวงหาที่สุดก็คือความสงบของจิต ถ้าจิตใจเราสงบเนี่ยใจเราเย็นอย่างนี้นะ ใจเราเข้าใจสัจธรรมว่าสรรพสิ่งในโลกเราจะเห็นสิ่งที่มันเป็นทุกข์ทั้งนั้น พุทธเจ้าท่านมองให้เห็นเป็นอริยสัจว่านี่ทุกข์ สังขารเราเกิดมาเป็นทุกข์ใครบอกว่าสุขก็ลองดูเอาเถอะ เกิดแก่นี่ก็ทุกข์แล้วล่ะทุกข์อย่างเกิดทุกข์อย่างแก่ทุกข์อย่างเจ็บทุกข์อย่างตาย ที่สุดเราก็อะไรไปไม่ได้ซักอย่างอุตสาหามาแทบล้มแทบตาย เก็บไว้ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์บางทีก็มาป่วยไข้อีกต่างหากโอ้ชีวิตสารพัดทุกข์ เพราะนั้นน่ะพระศาสนานี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษา เรียนรู้อย่าได้คิดว่าชีวิตเราเนี่ย ไม่ต้องพึ่งศาสนาก็ได้การที่คิดอย่างนี้แหละเราไม่ได้ผ่านชีวิตก็เลยต้องคิดแบบนี้แต่ถ้าเราผ่านชีวิตเราจะคิดว่า เราไม่ได้เกิดมากินมาเที่ยวมาเล่นในโลก ชีวิตภายหลังความตายเนี่ยเป็นชีวิตที่ เราผูกพันพันธนาการอะไรไว้ อย่างสมมติว่าเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้สร้างทานศีลภาวนา ก็ไม่เป็นไรหรอกใครก็ไม่ได้บังคับหรอกแต่ชีวิตใจภายหลังความตายของท่านผู้นั้นจะประสบกับสิ่งที่ตัวเอง ได้พบในชีวิตหลังจากตายไปแล้วว่ามันทุกข์ขนาดไหน ทุกข์ที่ไม่มีจะกินเพราะจิตวิญญาณมันยังมีอุปทาน ยังลอยละล่องไปแสวงหาภพหาชาติหาการเกิดใหม่ ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะนั้นน่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคน อาตมาถึงพูดอยู่ทุกวันว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ ใครทุกคนก็อยากจะเกิดดีๆมีสุขนะจะสุขบางทีมันก็ทำให้เราลืมตัว บางทีแต่ทุกข์ก็ทำให้เราลืมตัวได้เหมือนกันเป็นทั้งสอง อย่างสุขทำให้เราลืมตัวสร้างลืมสร้างทานศีลภาวนา ทุกข์ก็เหมือนกันบางทีมันบีบคั้นเอาจนชีวิตไม่ได้อยู่ดีมีสุขลืมทานศีลภาวนาไปซะนี่ก็เป็นทั้งสองอย่าง เพราะนั้นน่ะ เราเกิดมาโชคดีที่มีธรรมะ ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและประเสริฐสุด เรามาศึกษาตัวนี้ไว้แล้วมาประพฤติของเราไปทุกวันทุกวันทุกวัน สั่งสมอย่างน้อยที่สุดอย่างที่มาบอกไหว้พระสวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ น้อมจิตให้พิจารณาเห็นชีวิตเราเกิดแก่เจ็บตายแค่นี้เราก็ทุกข์แล้ว เราเห็นชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาคนเดียวแก่คนเดียวเจ็บคนเดียวที่สุดเราก็ตายคนเดียว ใครก็ตามเราไปไม่ได้ เป็นภาระแท้ๆชีวิตนี้ มีใคร ที่จะช่วยเราได้ไม่มีเลย ที่สุดเราก็ต้องช่วยตัวเราเองทุกทุกกายทุกใจ อยากจะฆ่าตัวตายมันพ้นอาตมาก็บางคนก็มาพูด ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นหรอกโยม คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ฆ่ามันทำไมไม่ต้องฆ่ามันก็ตายอยู่แล้วแหละ สังขารชีวิตนี้ไม่นาน มันก็ต้องต้องตายลงจนได้ เพราะนั้นน่ะชีวิตเราเกิดมาแล้วโชคดีที่มี บุญได้พบพระพุทธศาสนา พึงเร่งรีบสั่งสมเอาสิ่งที่ดีๆทางศาสนาและโดยเฉพาะการฝึกฝนธรรมะ ปฏิบัติธรรมะนี่แหละจะช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้สุขุมเย็นขึ้น คนเราที่เห็นกรรมที่เกิดมาต่างกันนี่เราก็เห็นแล้ว ยศโคตรชาติวรรณะตระกูลแตกต่างกันเนี่ยก็เพราะกรรมที่เราทำมาต่างกันนะกรรมังสเต วิภัชติยติทังหินปนัตตายะ กรรมมันจำแนกให้คนเราดีเลวปราณีตต่างกันมา เพราะนั้นเราก็รีบสร้างในสิ่งดีๆที่เราควรทำต่อไป อันนี้เราจะพบกับความสุขความเจริญ ไปในข้างหน้าชีวิตภายหลังความตาย เราสามารถควบคุมจิตและอย่างน้อยที่สุดมีบุญเป็นที่ระลึก อันนี้ก็จะเป็นกุศลสำหรับพวกเราสืบไป